การปฏิบัติพระกรรมฐานจริงๆที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือว่าต้องการให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความทุกข์จริงๆก็คือไปพระนิพพาน ดังนั้นก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะหวังพระนิพพาน อันดับแรก ก็หวังการไม่ลงอบายภูมิเสียก่อน ก่อนที่จะคิดว่าภาวนาว่ายังไง คือศึกษาจุดปลาย จุดปลายได้กับสัญญาสาม สัญญาสามได้กับหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศีลปตปรามาส สกายทิฏฐิ ที่ตามแบบบอกว่าพิจารณาร่างกายว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันนี้ก็ขอพุทธบริษัทจงทราบว่าที่แบบเขียนไว้ เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ถ้าเราไปจู่โจมคิดอย่างนี้ผลมันจะไม่เกิด ก็จะเกิดแต่ความท้อถอยคิดว่าคนอย่างเราไม่สามารถจะไปพระนิพพานได้ ก็ต้องหวนกลับมาจับอารมณ์ของพระโสดาบัน พระสัญญาสามนี่เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและพระสกิทาคามี พระโสดาบันถ้าอารมณ์พระโสดาบันจริงๆสกายทิฏฐิตัวนี้ ให้ใช้อารมณ์แค่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิ ก็พยายามรักษาศีลห้าบริสุทธิ์เฉพาะฆราวาส พระโสดาบันพระสกิทาคามีนี่มีศีลห้า ขอย้อนอีกนิดหนึ่ง ถ้าเราต้องการเป็นพระโสดาบันถ้าไล่เบี้ยสัญญาจะงง ก็พิจารณาอารมณ์ของพระโสคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้า สองเคารพพระธรรม สามเคารพพระอริยสงฆ์ แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็สำหรับอารมณ์จิตจริงๆต้องการเฉพาะพระนิพพานเป็นที่ไป เพราะนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะเจริญกรรมฐาน จะทำสมาธิได้ขนาดไหนก็ตามไม่สำคัญ ความสำคัญเบื้องต้นก็คือว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงหรือเปล่า หรือว่าเรามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหมนี่สำคัญอยู่แค่นี้นะ ถ้าเราจะทำฌานสมาบัตินั่งได้เข้าฌานได้9 วัน 10 วัน 20 30 วันตั้งเดือน2 เดือนก็ตาม ถ้ายังบกพร่องในการเคารพพระไตรสรณาคมบกพร่องในศีล ก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการปฏิบัติเลย คำว่าไม่มีประโยชน์ก็เพราะว่ายังมีโอกาสลงนรกอยู่ ถ้าบุคคลใดทรงความเป็นพระโสดาบันได้ และก็มุ่งจริงๆเพื่อพระนิพพาน ตามหลักสูตรท่านบอกว่าพระโสดาบันมี3ขั้นคือ1เอกพิชี มีอารมณ์ละเอียดที่เรียกว่าโสดาบันละเอียด เกิดจากคนตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ลงมาเป็นคนอีกชาติหนึ่งไปนิพพานเป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างกลางที่เรียกว่า โคลังโคระ อย่างนี้ตายจากความเป็นคนเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม3ชาติเกิดเป็นคน3ชาติแล้วเป็นอรหันต์ ถ้าพระโสดาบันอย่างอ่อนอารมณ์อย่างอ่อนที่เรียกว่าสัตตชัตโต เกิดเป็นคน7ชาติเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม7ชาติแล้วเป็นอรหันต์อันนี้ตามแบบ นั้นหมายความว่าไม่มีอะไรที่พบความดีข้างหน้าเกินไปกว่านี้ แต่ว่าเวลานี้จริงๆในกัปนี้ที่เราทรงตัวอยู่ จะมีพระพุทธเจ้าเจ้าประกาศพระศาสนาในกัปนี้10 องค์ และก็ที่ผ่านไปแล้วจริงๆนะ3 องค์ องค์ที่4เรากำลังอยู่ในเขตของพระศาสนาของท่าน ฉะนั้นถ้าใครทรงอารมณ์ของพระโสดาบันได้ในชาตินี้ ขณะที่มีชีวิตอยู่ คำว่าจะต้องกลับมาเกิดอีกหนึ่งชาติ3ชาติ7ชาติไม่มี เพียงขึ้นไปเป็นเทวดาหรือพรหมถ้าพบพระพุทธเจ้าเทศจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์พระนิพพาน ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านการปฏิบัติพระกรรมฐาน อย่าถือว่าต้องภาวนายังไงถึงจะถูก ของเธอทำแบบนั้นของฉันทำแบบนี้ของเธอผิดของฉันถูกอย่างนี้เป็นมานะทิฏฐิใช้ไม่ได้ คำภาวนาก็ดีการพิจารณาก็ดีก็สุดแล้วแต่อารมณ์ของบุคคล พระกรรมฐานในพุทธศาสนาพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสไว้อย่างเดียว หลักใหญ่ๆมี40แล้วก็มีมหาสติปัฏฐานสูตรอีกหนึ่งเป็น11เป็น41นี่เป็นหมวดใหญ่นะ ก็ยังมีหมวดปลีกย่อยนับเป็นพันอย่าง การเจริญพระกรรมฐานให้มุ่งอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข ถ้าไปมุ่งเฉพาะฌานสมาบัติอันนี้ มันจะไม่ได้ผลแน่นอนเพราะฌานสมาบัติขึ้นกับร่างกายของคน ร่างกายเรามีกำลังดีประสาททรงตัวดีฌานสมาบัติก็ทรงตัวมีสภาพแจ่มใส ถ้าร่างกายทรุดโทรมร่างกายเหนื่อยไปหน่อยหนึ่งร่างฌานสมาบัติก็เสื่อม ดังนั้นการเจริญพระกรรมฐานในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงอารมณ์ทรงไม่ ได้สอนว่ามีอารมณ์ทรงอย่างเดียว อารมณ์ทรงจริงๆในกรรมฐาน40มีอยู่เพียงแค่11อย่าง คืออานาปานุสติ1กับกสิณอีก10นอกนั้นเป็นอารมณ์คิดทั้งหมด29อย่าง สำหรับในมหาสติปัฏฐานสูตรหลายสิบข้อ ก็มีข้อเดียวคืออารมณ์ทรงได้แก่อานาปานุสติ นอกจากนั้นเป็นอารมณ์คิดทั้งหมด นั้นกรรมฐานที่จะทำให้เลือกตามความพอใจ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระธรรมคำสั่งสอนที่เราสอนไว้ ขอทุกคนจงเลือกเอาจุดใดจุดหนึ่งที่เราพอใจ ถ้าเลือกเอาไม่ว่าจุดไหนทั้งหมดก็ทำถึงที่สุดก็ไปนิพพานได้เหมือนกัน นี่ขอทุกคนตั้งความมุ่งหมายไว้ซะก่อนว่าอันดับแรกเราจะเอาอารมณ์พระโสดาบันให้ทรงตัว ถ้ามีอารมณ์พระโสดาบันทรงตัวก็มุ่งใช้อารมณ์พระอรหันต์เลย อารมณ์พระอรหันต์ก็คือใช้ปัญญาจริงๆพิจารณาว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์เราก็ทุกข์คนอื่นก็ทุกข์ต้องใช้ปัญญา ถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรคิดที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเราอีกเพราะการเกิดเป็นมนุษย์เป็นทุกข์ สำหรับเทวดาหรือพรหมมีความสุขแต่สุขชั่วคราว หมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาใหม่ไม่ดีก็ไม่เอา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน การทำความดีทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนใดๆหวังนิพพานจุดเดียวนี่สำหรับสุขวิปัสสโก เพราะว่าท่านปฏิบัติในสายเตวิโชหรือชลปิญโย เตวิโชก็สายวิชาสามจะมีทิพยญาณสามารถเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นนิพพานได้ สำหรับปฏิบัติสายวิชาสามก็ใช้ทิพยญาณจับพระรูปโฉมนิพพานให้ชัดเจนแจ่มใส ตัดสินใจว่าจุดนี้จุดเดียวที่เราจะมาเมื่อตายแล้ว และใจจับไว้ที่นั่นจนกว่าจะเลิกการปฏิบัติที่บ้านและที่นี่ก็เหมือนกัน สำหรับท่านที่ปฏิบัติในสายของชละปิญโย สายชละปิญโยนี่เป็นได้ของอภิญญาไปได้มโนมยิทธิสามารถนำจิตไปได้ พุ่งจิตไปที่พระนิพพานตรง เอาจิตไปตั้งไว้ที่นั่นจนกว่าจะหมดเวลา ทำอย่างนี้ทุกวันเวลาทำเอาจิตตั้งไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะ แต่เพื่อรักษากำลังใจที่ฐานใจว่าถ้าตายเมื่อไรเข้ามาที่นี่จุดเดียวแล้วก็ไปนิพพานแน่ มันเป็นของไม่ยาก ไม่ยากสำหรับคนจะไปนิพพานแต่ยากสำหรับคนจะไปนรก ตอนนี้ไปก็จะขอพูดเบื้องต้นในการเจริญพระกรรมฐานเนี่ยอาตมาเห็นใจญาติโยมพุทธบริษัท เมื่อวานนี้มา มันทำท่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่หมดแรง พอนอนลงไปจิตมันก็เต้นแรงจัด จิตเต้นแรงจัดเกือบจะควบคุมกำลังใจไม่อยู่ไอ้คำว่าควบคุมกำลังใจไม่อยู่นี่หมายความว่าภาวนาและพิจารณาเนี่ยมันยุ่ง แต่กำลังใจมันไม่เป็นไรก็เลยมาคิดห่วงญาติโยม ว่าถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับบางคนบางคนจะหนักใจ จะต้องทำยังไง ถ้ากำลังใจเกิดขึ้นแบบนั้นมันเหนื่อยใจมันเต้นแรง ถ้าภาวนาอารมณ์มันจะไม่อยู่ ถ้าพิจารณาอารมณ์มันก็แกว่งมันก็ยุ่ง ก็ใช้ใจแบบนี้ตัดสินใจอย่างเดียวว่าร่างกายนี้มันไม่ดี ถ้ามันพังเมื่อไรก็ขอไปนิพพานเมื่อนั้นไม่ต้องการมันอีกอารมณ์แค่นี้ นิพพานก็ไปแค่นี้ ไปยาวๆแล้วหางไม่ยาวนี่หมาดึงหางได้ ไปหางสั้นๆใครมันดึงไม่ได้ใช่ไหม มันก็อยู่ที่ร่างกายดูตัวเราว่าเวลานี้มันเลวแสนเลว มันเหนื่อยแสนจะเหนื่อยหายใจก็ไม่สะดวกร่างกายก็ไม่ดีมันจะเป็นไงก็มองดูความเป็นจริงเมื่อเวลาป่วย ดูว่าเวลานี้มันดีตรงไหนบ้าง หาความดีไม่ได้เลย ถ้าป่วยขนาดนั้นร่างกายไม่ดีหมดแรง ลองคิดดูว่าถ้าใครก็ชวนแต่งงานไหวไหม ถ้ายังไหวก็ยังมีหวังนรกอยู่ ไม่ป่วยจริงอะดิใช่ไหมนะ เวลานั้นเวลามันหนักจิตมันไม่คิดอะไรมันคิดอย่างเดียวว่ามันหายใจจะไม่ออกมันเหนื่อยมากจิตใจเต้นแรง มันจะขาดใจไม่ขาดใจจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ตรงนี้น่ะดีมาก เวลานั้นจิตว่างจากกิเลสหมด จิตคิดจะไปรักกับใครจะไปแต่งงานกับใครตอนนั้นมันไม่มีว่าง จิตคิดอยากจะร่ำรวยมันก็ไม่มีว่าง จิตคิดจะโกรธจะไปฆ่ากับใครก็ไม่มีจะไปฆ่ากับใครตัวจะตายโหงอยู่แล้วใช่ไหม อารมณ์ก็ว่างจากกิเลสหมดก็ตัดสินใจว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกถ้ามันพังอะไรเข้าไปนิพพานจุดเดียวตั้งอารมณ์ไว้จะไปนิพพาน แค่นี้ตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น ตัวอย่างในพุทธศาสนามีเยอะ ตอนนี้ก็ขอย้อนต้นสำหรับญาติโยมพุทธบริษัท การทำสมาธิจิตของบรรดาญาโยมผู้ใหม่จริงๆผู้ใหม่จริงๆนั้นหนักใจในการเจริญสมาธิ เพราะอะไรก็แค่อานาปานสติ มันก็จับหน้าไม่ถึงหลังจับหลังไม่ถึงหน้าไอ้แบบนี้ไม่ใช่แบบว่าญาติโยมอาตมาเคยเป็นมาแล้ว ที่พูดเนี่ยเคยเป็นมาแล้วเข้าใจ ในเวลาเจริญกรรมฐานจริงๆถ้าอยู่ที่บ้าน อย่าจำกัดการนั่ง วิธีการนั่งไม่จำเป็นต้องขัดสมาธิโดยเฉพาะหรือว่าพับเพียบโดยเฉพาะ นั่งขัดสมาธิเมื่อยไม่เป็นเรื่อง นั่งพับเพียบก็เมื่อยไม่เป็นเรื่อง นั่งตัวเปล่าไม่มีอะไรพิงไม่ได้ความ ถ้าขัดสมาธิไม่ดีพับเพียบไม่ดีเหยียดขาก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในห้องพระจงอย่าเหยียดขาไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธรูป ถ้านั่งราบไม่เป็นเรื่อง จะนั่งเก้าอี้ในห้องพระสูงพระพุทธรูปแล้วก็ถอยไปนั่งชั้นนอกก่อนนั่งเก้าอี้ เอนกายนอนก็ได้อย่าลืมว่าการเจริญกรรมฐานได้ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งเดินยืน ยืนและเดิน ถ้าถามว่านั่งแบบไหนก็ต้องตอบว่าถ้าที่บ้านให้นั่งแบบที่เราสบายที่สุด ถ้าไหนสบายใช้ท่านั้น ถ้านั่งไม่ดีก็ยืน ยืนไม่ดีก็นอน นอนไม่เป็นเรื่องก็เดิน เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันสบาย ถ้าพูดถึงผลก็ขอตอบว่าผลจริงๆมีผลเสมอกัน นั่งก็เป็นพระอรหันต์ได้นอนก็เป็นพระอรหันต์ได้ยืนก็เป็นพระอรหันต์ได้เดินก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัดกิเลสได้ ว่าขอให้ใจสบายและจงคิดไว้จุดหนึ่งว่าการฝึกเราไม่ได้ฝึกกาย เราฝึกจิต ตอนนี้นะอย่าลืมนะ ส่วนใหญ่จริงๆญาติโยมพุทธบริษัทมักจะลืมคิดว่าเราฝึกกาย ที่เราฝึกจริงๆเราฝึกจิตเราไม่ได้ฝึกกาย นั้นผู้ใหม่ที่ยังไม่คล่องในการทรงฌาน สำหรับผู้คล่องในการทรงฌานเนี่ยเขาไม่หนัก จะนั่งท่าไหนเมื่อไรก็ได้ทันทีทันใดนี่เป็นเรื่องผู้ทรงฌานแล้ว ผู้ยังไม่ทรงฌานใหม่ๆต้องดูอย่าให้กายมันลำบาก ถ้ากายลำบากนี่ไม่มีผลต้องให้กายสบายก่อน อย่าไปเชื่อใครว่าต้องนั่งท่านั้นท่านี้เวลาทำต้องลุกขึ้นนั่ง บางทีมันเพลียเต็มทีนั่งมันก็ต้องไปทะเลาะกับการนั่งเมื่อยปวด มันนั่งไม่ไหวก็นอน ให้เชื่อพระพุทธเจ้า อย่าเชื่อคนที่ยังมีกิเลส และก็จงอย่านึกว่าอาตมาเป็นพระพุทธเจ้าในขี้เกียจอยู่กับเทวทัต นี่ของพระพุทธเจ้าท่าน นี่ว่าในการนั่งผ่านไปนี่การภาวนาทำยังไง เวลาภาวนาจริงๆนะอย่ากำหนดเวลา ถ้าไปกำหนดเวลาใช้เวลาว่าเราต้องการเวลาเท่านั้นเท่านี้ตัวนี้แหละจะเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ จากนิวรณ์ตัวที่สี่จะเข้าครอบงำจิต จะไม่มีผลในการปฏิบัติ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นโรคเส้นประสาท ที่หมอต้องลำบากเพราะการเจริญพระกรรมฐานก็เพราะดื้อไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า เวลานั้นไม่จำต้องกำหนดทำไม1 ชั่วโมงจึงเลิก2 ชั่วโมงจึงเลิกแล้วก็นั่งไปจิตไม่ทรงสมาธิมีการกลุ้ม จิตใจวุ่นวายไม่สามารถจะทรงตัวได้ถือสัจจะ ว่าถ้าไม่ได้เวลาเท่านี้เราไม่เลิกเขาก็เป็นโรคเส้นประสาท ไปไปมาชาวโลกเขาก็ตำหนิว่าการเจริญกรรมฐานในพุทธศาสนาเป็นคนบ้ามาก เป็นอย่างนี้อีก ความจริงการเจริญกรรมฐานต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข ถ้าทำไปถ้าจิตเป็นสุขได้เวลาเท่าไหร่2 นาที3 นาที หลังจากนั้นมันส่ายไปส่ายมาก็ลองคุมมันใหม่ คุมยังอยู่ต่อไปก็คุมอีกมันหลุดไปก็ปล่อยมันไปดึงกับดึงไปมั่งดึงมามั่ง ในที่สุดนั้นถ้าดึงกันไม่ไหวเมื่อไรเลิกซะอย่าฝืนถ้าฝืนจะเป็นโรคเส้นประสาท นี่ก็ว่ากันถึงวิธีปฏิบัติจริงๆจะนั่งท่าไหนนอนท่าไหนไม่สำคัญ อันดับแรกขอให้ทุกคนใช้อานาปานสติกรรมฐานก่อน กรรมฐานทุกกองเนี่ยถ้าหากว่าทิ้งอานาปานสติกรรมฐานจะไม่มีผลในการปฏิบัติ เพราะจิตจะทรงตัวได้จะมีสมาธิได้เพราะอานาปานสติอานาปานสติคือนึกถึงลมเข้าหายใจเข้าออก อนุสติเนี่ยแปลตามนึกถึง นึกถึงลมหายใจเข้านึกถึงลมหายใจออก แล้วก็ลมหายใจเนี่ยเป็นกรรมฐานที่ระงับการฟุ้งซ่าน เวลาปฏิบัติจริงๆขบรรดาท่านพุทธบริษัทให้คิดว่าเวลานี้เราเป็นผู้ฝึก เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้า และยังไม่ใช่พระทรงฌาน ใช้เวลาตามสมควร เวลาหายใจเข้าเอาจิตไปรับทราบ ว่าเวลานี้หายใจเข้า หายใจออกจิตก็ไปรับทราบรู้อยู่เวลานี้หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก รู้ลมยาวลมสั้นเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ สมาธิจริงๆนี่ก็แปลว่าตั้งใจ ตั้งใจคือเอาใจไปรับทราบลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าจะถามว่าไม่ภาวนาด้วยจะได้บุญไหม การได้บุญในการเจริญกรรมฐานไม่ใช่อยู่ที่คำภาวนา อยู่ที่จิตทรงสมาธิหรือเปล่า และถ้าเวลาท่านจะภาวนาด้วยก็ได้หายใจเข้าก็นึกภาวนาตาม หายใจออกก็นึกคำภาวนาตามหรือใหม่ๆนี้ท่านไม่จำกัด ไม่จำกัดทำภาวนาเพราะยังไงให้ควบคุมจิตให้ทรงตัวอยู่ก่อน อย่างที่พระโบราณอาจารย์ท่านสอน ท่านใช้คำภาวนาง่ายๆแต่มีผลมหาศาลใหญ่มาก คือใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เพราะศัพท์ง่ายสั้น คำว่าพุทโธเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพุทธานุสติ อานิสงส์ใหญ่มหาศาลมาก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ สำหรับคำภาวนานี่ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่ปฏิบัติได้และมีการคล่องตัวในคำภาวนาใด มาที่นี่ไม่ต้องเปลี่ยน อย่าไปเปลี่ยนใช้การใช้คำภาวนาใหม่ เพราะปฏิบัติในสายสุขวิโกจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ ไม่มีขอบเขตจำกัด ในเบื้องต้นนะ แต่ในเบื้องต่อไปนี้ต้องเปลี่ยนตามจริต แต่ตอนต้นให้ทรงตัวซะก่อนขณะนี้เราเคยภาวนาว่ายังไงใช้ภาวนาอย่างนั้น แต่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไปตามด้วย แล้วก็ถ้าทำที่นี่ก็มีเวลาจำกัดไว้ใช้เวลา20 นาที ใน20 นาทีนี้สามารถจะทรงอารมณ์ได้จริงๆควบคุมกำลังใจรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้คำภาวนาได้สัก3 นาที ก็ถือว่ามีประโยชน์ใหญ่ คำภาวนาถ้าทรงคำภาวนาอยู่รู้ลมเข้าลมออกในเวลานั้นชื่อว่าจิตว่างจากกิเลส ถ้าจิตว่างจากกิเลสทั้ง3 นาทีก็ควรจะพอใจ ต่อไปก็มาพูดถึงอาการของการเจริญสมาธิเบื้องต้น สมาธิจริงๆท่านแบ่งไว้เป็น3คือ1คณิกะสมาธิ คณิกะสมาธินี่แปลว่าสมาธิเล็กน้อย มันคุมได้นิดหน่อยจิตก็ลอยไป ไปสู่อารมณ์อื่น พอรู้ตัวก็ดึงเข้ามาใหม่มันก็อยู่ประเดี๋ยวเดียวมันก็ไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งประณามตัวเองว่าเลวเหลือเกินคุมใจไม่อยู่ยังใช้ไม่ได้ ต้องมีความภูมิใจว่าในการก่อนเราไม่เคยคุมได้เลย เวลานี้เราคุมได้ประเดี๋ยวเดียวก็เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็สมาธิขั้นที่สองท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิในที่ท่านเรียกอุปจารฌานหรือว่าเฉียดฌานยังไม่ถึงฌาน ตอนอุปจารสมาธินี่มันจะมีอาการบางอย่างซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ปฏิบัติใหม่ ที่ยังไม่มีความเข้าใจ แต่ความจริงเรื่องนั้นเป็นเรื่องดี แต่บางท่านก็คิดว่าเป็นศัตรู คืออาการของปีติมันมีห้าอย่างปีติแปลความอิ่มใจ ถ้าจิตเริ่มเข้าถึงอุปจารสมาธิท่านถือว่าเริ่มเข้าถึงปีติ และถ้าสาจิตสามารถทรงปีติได้อย่างใดอย่างหนึ่งแม้แต่เล็กน้อย อย่างนี้เทวดาชั้นจาตุมาราชถือว่าเราเป็นคนมีความสำคัญ ท่านท้าวมหาราชจะส่งเทวดามารักษาตัวทิศละองค์ อย่าลืมนะ ถ้าจิตเข้าถึงปีติจริงๆนี้เทวดาเขาควบคุมแล้ว ที่ท่านเข้าควบคุมไม่ใช่ควบคุมเราไม่ใช่กลัวจะเที่ยว เป็นเกรงว่าเทวดาก็ดีผีก็ดีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เคารพพุทธศาสนาจะมารบกวน เมื่อเวลาถ้าจิตใจถึงขนาดนั้นก็ไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวขึ้นมาก็นึกถึงท้าวมหาราชก่อนจะนั่ง คิดว่าขอท่านพ่อปู่ที่ควบคุมอยู่นี่หรือท้าวมหาราช ป้องกันยาอันตรายต่างๆผีก็ดีเทวดาก็ดีที่ไม่มีความเลื่อมใสจะแกล้งเราอย่าให้เข้ามาใกล้ ถ้ามีมาเขากำจัดไปเลย ถ้าไม่บอกท่านท่านก็ยืนเป็นพระพุทธรูปเหมือนกัน ถ้าบังเอิญท่านเห็นท่านลากใครออกไปแล้วอย่าไปห้ามนะฉันโดนมาแล้ว ห้ามแล้วเจ้านั่นบอกว่าเข้ามาทีหลังแกไม่ห้ามหรอก แกปล่อยบอกไล่ไปแล้วเห็นท่านปล่อยนี่ รอทะลุไม่ขึ้น นี่คือลงความว่าอาการของปีติที่จะมีทางร่างกายมีห้าอย่างแต่ว่าอาการห้าอย่างนี้จะไม่มีแก่คนทุกคนเสมอไป บางคนจะมีอย่างหนึ่งสองอย่างและบางท่านจะไม่ผ่านเลยอันนี้ไม่เป็นไร เว้นไว้แต่ว่าท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิต้องพบห้าอย่างแน่ พระพุทธภูมิไม่มีอะไรบ้างต้องชนหมดไม่มีอะไรเว้น สำหรับสาวกภูมิถ้าเขาดีมาแล้วก็จับปลายไปได้เลย อาการปีติห้าอย่างอาการที่หนึ่งคือขนพองสยองเกล้า อาการอย่างนี้เวลามีปีติก็ถึงมีร่างกายลุกสู้ขนลุกสู้ซาสู้ซาสู้ซา แต่ว่าต้องสังเกตใจไร้คนไปยุ่งกับร่างกายอันนี้ไม่ถูกต้อง ร่างกายจิตใจจะมีความสุขมาก งั้นถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏขึ้นก็บอกเชิญจะว่าตามสบายใจฉันคือสุขก็แล้วกันถ้าไม่ต้องห่วงการขนลุกมัน ปีติที่สองร่างน้ำตาไหล พอทำไปถึงจุดปั๊บน้ำตาจะไหลบังคับไปอยู่อันนี้ยกมือเช็ดน้ำตาได้ไม่เป็นไรจิตจะไม่เคลื่อน มันจะไหลยังไงก็ปล่อยมันไหลไปใจเราไปสุขก็ใช้ได้จิตจะไปสุขมากขึ้น อาการที่สามร่างกายโยกโคลงจะโยกข้างหน้าโยกข้างหลังโยกข้างดีไม่ดีมันโยกก็ต้องหัวจะชนพื้น แล้วก็มันเป็นของมันได้เวลาหงายท้องจะหงายหัวจะใกล้พื้นมันก็ลุกของมันได้เราทำปกติเราทำไม่ได้ แต่การปิติเป็นเองจะเป็นยังไงก็ช่างจิตเป็นสุขก็ปล่อยมัน ถ้าสมาธิสูงไปกว่านั้นก็จะหยุดเอง อาการที่สี่ก็เรียกว่าอุเบกขาปีติ ปีติตัวนี้ตัวจะลอยขึ้นบนอากาศ ลักษณะตัวลอยขึ้นบนอากาศนี่ไม่ใช่ลักษณะของการเหาะ ถ้ามันลอยขึ้นบ้านมีหลังคาหรือมีเพดานพอหัวกระทบนิดเดียวมันจะกลับมาที่เดิม ไม่ต้องไปกลัว เป็นที่ปีติที่ห้ามีอาการซาบซ่านอาการเกิดขึ้นยังมีลุกสู้ซ่าสู้ซ่านั่นท่านก็จะไม่รู้สึกว่าหน้าตามันใหญ่ตัวจะใหญ่ขึ้น แต่มันจะเหมือนกับลมออกจากร่างในกายริ้วริ้วริ้วในที่สุดจะมีความรู้สึกแค่หน้า ในตัวเองรู้สึกกับตัวไม่มี นี่หลายคนกลัวตาย นี่เป็นปีติตัวที่ห้ารู้ว่าปีติทั้งห้าอย่างถ้าการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็อย่าสนใจกับมัน ถ้าสนใจกับมันว่าทำไมเป็นอย่างนี้สมาธิจะตัดตกลง ตกลงอาการนั้นจะหายไม่ใช่ดีขึ้น ก็ปล่อยมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราต้องการแค่จิตเป็นสุขตอนนี้ตอนสำคัญ ถ้าจิตเข้าถึงปีติแล้วฌานมันก็ถึงด้วย ถ้าจิตเข้าถึงปีติพับจิตทรงตัวปฐมฌานถึงทันที ตอนถ้าอาการเป็นอย่างนี้เราจะสังเกตได้ถ้าปฐมฌานเข้าถึง ตามปกติถ้าเราต้องการสงัด จิตจะได้ยินเสียงจะรำคาญในเสียง ถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานจิตจะหูจะได้ยินเสียงทุกอย่างก็พูดได้ชัดเจนทุกอย่าง ไม่ใช่แว่วไม่ใช่เบา รู้เรื่องหมดแต่ว่าจิตจะไม่รำคาญในเสียง การภาวนาและพิจารณาจะเป็นไปได้โดยสะดวก ถ้าจิตพลัดออกจากฌานปฐมฌานเสื่อมไปจะเริ่มรำคาญ นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเริ่มรำคาญแล้วก็เลิก ในการเจริญกรรมฐานอย่ากำหนดเวลา ให้ถือเอาแค่จิตเป็นสุข ก็ถ้าพูดตามศัพท์ภาษาที่เขาพูดกันก็ถือว่าอย่าถือปริมาณของเวลาให้ถือคุณภาพของจิต ถ้าจิตเป็นสุขอยู่ก็ทรงอยู่ ถ้าจิตเริ่มวุ่นวายทนไม่ไหวแล้วก็เลิกเสียเอาแค่กำไร ในวันนี้ก็เอาแค่นี้นะขอย้อนใหม่ ว่าต่อขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก่อนจะภาวนาและพิจารณา ตัดสินใจก่อนว่าอารมณ์ของพระโสดาบันมีเท่าไหร่ คนที่เป็นพระโสดาบันที่เขาเรียกว่าองค์ของพระโสดาบันมีเท่าไหร่ องค์ของพระโสดาบันจริงๆมีสี่คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าจริง สองเคารพพระธรรมจริง สามเคารพพระอริยสงฆ์จริงเวลานี้ต้องใช้คำว่าพระอริยสงฆ์นะ ดีไม่ดีท่านกลายเป็นสงฆ์ถั่วงอกไปก็รู้เหมือนกัน และก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์จริงเฉพาะฆราวาสแค่นี้ และก็ถ้ามีอารมณ์แค่นี้ให้ตัดอารมณ์โดยเฉพาะเพื่ออารมณ์พระอรหันต์ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายการเกิดที่มันเป็นทุกข์ ถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไร ขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นคนไม่มีต่อไปอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมมีสุขชั่วคราวเราก็ไม่ต้องการต้องการจุดเดียวคือนิพพาน นี่เฉพาะสุขวิปัสสโกจับตัวที่ไว้ ถ้าคนที่ฝึกในด้านของวิชาสามใช้ทิพยานจับภาพของนิพพานให้ชัดเจนแจ่มใส เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นเรานั่งที่นี่ขอนมัสการท่าน ว่าถ้าร่างกายนี้พังมาอะไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น สำหรับท่านที่ปฏิบัติในด้านของชลปิญโย จับพระรูปโฉมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแล้วเอาจิตไปวางไว้ที่นิพพานเลยจนกว่าจะหมดเวลา ต่อที่ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าตั้งใจสมาทานปฏิบัติ